ครับสวัสดีทางภาคใต้น้ำครับ วันนี้หน้างานชมฟรีนะครับ
มันเลยบ่ได้
มาเมารอในกลุ่มแล้วบาทหนึ่งใบขอบคุณนะครับขอบคุณบัตรทุกใบกำลังใจทุกดวงนะครับ มาเมารอในกลุ่มแล้วแม่สมแม่ครับช่วยดึงเข้ากลุ่มหน่อยครับแม่สิริเกียรติ นะครับเดี๋ยวดึงเลยครับนะครับเข้าตอนนี้ดึงตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวทางทีมงานแอดมินจะส่งลิงก์ให้แม่ไป กดที่ลิงก์ร่วมเข้าร่วมกลุ่มนะครับแล้วก็เข้าไปกดสติกเกอร์หรือไปอย่างในกลุ่มเพื่อให้สมาชิกได้มองในเห็นในกลุ่มนะครับ สำนี้ตอนนี้กำลังจะไปรำถวายนะครับ
อย่าหาแกงลูกน้องเด้อหัวหน้านั่นเนี่ยหยอกกันแล้วเนี่ย
<laughs>
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
เนี่ยเสื้อไฟหยังเนาะบัดนี้เนาะ เนี่ย วี
คนบอก
นี่ พี่น้องจอบจอบพี่น้องสายจอบมาจอบแล้วนี่
นะครับ พร้อมแล้วครับพี่น้องนะครับเอาไปเราไปชมบรรยากาศล่ำถวายนะครับกับเอกนางเอก นะครับวันที่20มีนาซอกับบอสบอกมีเซอร์ไพรส์นะครับในกลุ่มปิด นะครับรีบเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานแอดมินกำลังดึงเข้ากลุ่มครับพี่น้องเข้ากลุ่มกันหลายหลายครับรอคิวเข้ากลุ่มอยู่ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับหลังจากจบไล่แล้วนะครับเบานนท์และทีมแอดมิน จะบอรับ ดึงเข้ากลุ่มแล้วนะครับรออีต่อไปเนาะ นะครับ ปาดแม่นะครับบรรยากาศสดๆตอนนี้เลยนะครับที่ บ้านโศกมูนาคนะครับตำบลห้วยไร่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ โอ้อยู่บ้านโศกขอบคุณครับ นะครับกำลังจะไปล้ำถวายนะครับรีบซื้อตอนนี้เลยนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วตอนนี้2 ทุ่มจะครึ่ง15 นาทีแล้วการแสดง3 ทุ่มนะครับโอ้ป้าคนหลายแม่ นะครับพี่น้องกำลังเดินทางมานะครับกำลังเดินทางมา
100บาทแถมฟรี1 ขวดด้วย
บรรยากาศนะครับ
M150 รสน้ำเงิน หรือว่ารส original ก็มีนะคะคุณแม่ แพ็คละ120 บาทเท่านั้นเลย ขวดค่ะวันนี้ยังได้ลุ้นกับ M150 ด้วยนะคะ
ตอนรับพากันไปยังไงจ้า
เรือเอกนางเอกเรากำลังเดิน ไปรำถวาย สวัสดีแม่มาลีครับ รอในกลุ่มแล้วเทียน สวัสดีพี่หมู
100 บาทในเส้นภาคสนุก
ไปจ้าลูก
100 บาท
ทางลัด นะครับเอาป้าพี่น้องกำลังเดินทางมาครับกำลังหลั่งไหลมา
คุณแม่หนูภาคหวังสายสวรรค์100 บาทไปนะพี่น้องญาติโยมต่อบุญพระป่าลอยฟ้านายธนกรโพธิก็ได้มาต่อบุญสายสวรรค์100 บาทขอเทพเจ้าเรา
ซื้อเลยนะครับเหมาคุ้มสุด349 บาท
เจ้าหน้าที่ต่อเพลงนะจะเอายังไงอยู่แลกกันยกมือหน่อยธนาคารแลกเงินหน่อยยกมือหน่อยโน่นโอ้ก็ไปอยู่ระเบียบธนาคารเลย แม่ท่านสมหวังตรงแลกเงินเนี่ย